สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้โออยู่ในครัวนะคะ เพราะวันนี้พี่สาวนะเพื่อนนะที่นับถือเป็นพี่สาวนะคะแกจะมากินข้าวที่บ้านนะคะ ก็วันนี้โอได้เตรียมหลาย ๆ เมนูไว้ด้วยนะโอทำแกงอ่อมไก่นะฝีมือของโอนะคะแล้วก็พี่สาวแกชอบทานแล้วใส่ผักเยอะๆนะคะแล้วโอจะทำส้มตำนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวแล้วก็มีไก่ย่างด้วยนะคะ ไก่อบนะคะเนาะมีเมนูหลาย ๆ อย่างเสริมๆกันไปนะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าโอใช้อะไรในการทำส้มตำนะทุกคน โอจะใช้หัวนี้ในการทำส้มตำนะทุกคนแทนมะละกอด้วยความที่มะละกอแพงนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ที่ในเมืองที่โออยู่ไม่มีมะละกอขายนะโอก็จะใช้หัวนี้ตำแทนนะทุกคนราคาหัวนี้นะอยู่ที่1ยูโร99เกือบ2ยูโรนะคะก็ตีเป็นเงินไทยก็เกือบจะ80 บาท 70 กว่าบาทนิดๆนะคะ หัวนี้มีชื่อว่า Kohlrüben นะคะ ภาษาเยอรมันนะคะบางคนก็จะเรียกเป็น Steckrüben อะไรสักอย่างนะแล้วแต่คนเรียกไปนะ แต่ว่าจะใช้ Kohlrüben ภาษาที่ใช้ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคนหัวนี้ไม่แพงนะทุกคนหัวใหญ่ทุกคนเห็นไหมคะก็ ใช้ได้นะคะหลายครั้งนะคะสามารถตำได้หลายครั้งนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะไปลงมือขูดกันเลยนะทุกคนดูสิคะโอได้อะไรมาด้วยโอได้ลิ้นจี่มาด้วยนะคะทุกคนโอไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่มานะคะเขาก็มีลิ้นจี่ขายด้วยนะทุกคนโอจะเตรียมมาให้พี่สาวได้ทานด้วยนะทุกคนเนาะราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ4ยูโรนิดๆนะคะทุกคนเนาะก็ถือว่าไม่แพงนะก็โอซื้อมาประมาณไม่ถึงครึ่งโลนะทุกคนนี้นะกี่กรัมไม่รู้ไม่จำไม่ได้แล้วนะทุกคนก็ถือว่าไม่แพงจ่ายไปนิดเดียวนะเนาะประมาณ3ยูโรนะนี่ทั้งหมดนี้คือประมาณ3ยูโรก็ถือว่าโอเคนะทุกคนเกือบกิโลได้เหมือนกันนะทุกคนเนาะแต่ไม่เป็นไรนะนานๆเรากินทีนึงนะทุกคน เห็นไหมถือว่าไม่แพงเลยเนาะสามารถซื้อทานได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปลงมือขูดมะละกอดีกว่านะคะไม่ใช่มะละกอเราไปลงมือขูดหัวสีม่วงกันนะทุกคนเพราะว่าหิวแล้วเดี๋ยวพี่สาวใกล้จะมาแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันเลยนะคะเราได้ทำการปอกเปลือกออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะทุกคนนี่ก็คือหน้าตาของหัว Kohlrüben เมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการสับเลยนะคะทุกคนด้วยความที่เป็นหัวยาวก็จะขูดได้โอจะใช้ที่ขูดธรรมดาเอาเนาะนะคะ จะทำให้ขูดง่ายยิ่งขึ้นเนาะนะคะได้ทำการอบไก่ไว้ด้วยนะทุกคนเนาะนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้กินแล้วนะมี4ชิ้นข้างในนะอบไว้แล้วนะคะใกล้จะสุกแล้วแหละนะคะโอขูดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะทุกคนโอขูดเสร็จแล้วนะนี่ก็คือหัวที่เราเพิ่งขูดเสร็จนะโอขูดไม่หมดขูดนิดเดียวเนาะไว้ตำได้หลายๆครั้งเนาะนี่ก็เยอะแล้วนะทุกคน ขูดออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะทุกคนเหมือนเส้นมะละกอเลยนะทุกคนรสชาติก็ใกล้เคียงมะละกอมากๆเลยโอได้เตรียมแครอทไว้ด้วยเดี๋ยวจะขูดแครอทใส่เข้าไปด้วยนะคะเพิ่มสีสันด้วยนะให้มันมีสีสันน่าทานมากยิ่งขึ้นด้วยเนาะนะคะทุกคนโอ้อยากให้นะคะเขาจะออกมาเส้นกรอบๆนะโอ้แช่น้ำเย็นไว้นะทุกคนแช่น้ำเย็นไว้สักพักแล้วค่อยเอาขึ้นมาพักน้ำไว้นะจะทำให้เส้นมันกรอบมากยิ่งขึ้นนะทุกคนเนาะนะคะ ตอนนี้โอ้ขึ้นจากน้ำเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเส้นกรอบมากๆเลยนะพร้อมที่จะตำแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปลงมือตำกันเลยนะคะ ไก่อบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านะคะเป็นขาเป็นปีกขากับปีกรวมกันเนาะแบบนี้นะคะเนาะ สุกเรียบร้อยแล้วพร้อมกินนะจ๊ะข้าวเหนียวก็เรียบร้อยจ้ะเชิญแซ่บๆนะจ๊ะ ส้มตำของเราเสร็จแล้วจ้าแซ่บๆแซ่บๆพร้อมเสิร์ฟมาทานด้วยกันนะคะทุกคนแซ่บๆนะจ๊ะใส่ปูดองด้วยแล้วก็ใส่กุ้งลวกด้วยนะทุกคนกุ้งลวกกุ้งลวกนะทุกคนแซ่บๆนะจ๊ะมากินด้วยกันนะคะโอเคค่ะตอนนี้พี่สาวมาถึงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลงมือกินกันเลยนะคะเมนูของเรามีอะไรบ้างคะ มีส้มตำมีไก่นะคะแล้วก็ม
ส้มตำส้มตำกุ้งใหญ่อื
ี
ม
อ่อมไก่นะคะเราจัดไว้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะลงมือทานกันเลยนะขออนุญาตทานนะทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ
มีอ่อม มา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 เซิร์นแสบเซิร์นแสบ
กินข้าวกินข้าวนะคะทุกคน